มาเรียม Channel อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้มาเรียมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเรียมนะคะ โอ๊ย หิมะเข้าตา หิมะเข้าตา โอ๊ย ทำไงดี หิมะเข้าตา วันนี้หิมะตกหนักมากเลยนะ มาเรียมก็กำลังจะไปทำงานนะคะ ก็ต้องฝ่าหิมะไปทำงานเนาะ ดูสิ ที่สถานีรถไฟ หิมะตกหนักมากไม่เกรงใจชุดขนเฟอร์มาเรียมเลย เดี๋ยวมาเรียมไปยืนรอรถไฟก่อนนะคะ
อุณหภูมิประมาณลบสององศา หนาวมากเลย ดูสิ ตอนนี้ก็ประมาณใกล้จะแปดโมงเช้าแล้วนะ ฟ้ายังมืดอยู่เลยอะ ไม่มีคนเลยอะ เขาไม่ไปทำงานกันนะ มีมาเรียมไปทำงานอยู่คนเดียวเนี่ย รถไฟที่นี่ก็สะอาดมากเลยนะคะ ขบวนรถไฟก็ยาวมากเลยดูสิ มีหลายโบกี้มาก เนี่ย ดูสิ ขาวโพลนไปหมดเลยเนาะ สวยมากเลยนะ แต่ว่าหนาวมากเลย <laughs> ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว เย้ โมเดลอาคารน่ารักไหม ชอบกันไหมคะ มาเรียมชอบมากเลย ดูสิ น่ารักเนาะ มีหิมะ <laughs> ตกอยู่บนโมเดลอาคารด้วย น่ารักอ่ะ ที่จริงวันนี้ต้องไปประชุมนะ เนี่ย แต่ว่าหิมะ
If you're ever driving in this weather,
ตกหนักมากเลยอะ ไม่รู้ว่า จะไปถึงที่ประชุม
just know
กี่โมงนะ
that your brakes
เดี๋ยวเราไปดู
don't always do what you want them to.
บรรยากาศบนท้อง ถนนกันเนาะ
Oh dear. What is that car?
Which car?
The big car.
Uh, looks like a skip.
Oh, the toy.
Looks like a skip truck, or it could be a grader. It drives
เนี่ย ขับรถมาชั่วโมงกว่าแล้ว ยังไม่ถึงเลย
if it means going down a hill, but not going down a hill at forty.
ดูดิ คือขับรถลำบาก มากเลยอ่ะ
It is a twenty <laughs>
เพราะว่ามันหิมะคลุมไปหมด เนี่ย โห ไม่รู้เมื่อไหร่จะถึง รถข้างหน้าติดลมจ้า ไปไม่ได้ ดูสิ คนที่นี่เขาใจดีนะ เขาลงจากรถมาช่วยกันเข็นหมดเลยอะ
Fucking hell. Alt community's coming out to help people get up this hill.
Good old Heckmanwake.
It's Batley. <laughs>
Batley. Shit's fucked.
What's this?
โอ้
Why is this van behind us even trying to go?
เย้
Or is he trying to turn around?
You can do it, taxi man!
อ้าว ในที่สุดเราก็ได้ไปสักทีนะจ๊ะ
Here it goes.
เย้
Or you, you can see where people have like skidded. I'm off too fast.
Yeah, slow it down. Slow her down.
เดี๋ยวมาเรียมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้มาเรียมนะคะ บ๊ายบาย